ชื่อส้มค่ะ
เรามาจากกลุ่มเทคนิคการขายกำไรเต็มมือนะคะ ชื่อโครงงานของเราคือ การจัดวางสินค้าให้น่าสนใจนะคะ
ใช้ไม้เดียวครับอันนั้นมันหอนอันนี้
เรามีชื่อเล่นชื่อว่ามิมี่นะ
ให้ของส้มให้ของส้ม ให้ของส้มให้ไม่ใช้ไม้ ใช้ไม้อันนี้อันนั้นมันหอน
คำสำคัญของโครงงานการจัดวางสินค้าให้น่าสนใจนะคะ คือการศึกษาเกี่ยวกับการจัดวางรังนกเห็ดที่สามารถค้นจากข้อมูลอื่น ๆ มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสม โดยใช้ความคิดและการค้นคว้าค่ะ ขอบเขตการศึกษานะคะสำรวจเฉพาะในอำเภอบางแพค่ะ
วิธีการดำเนินงานนะคะ ศึกษาตามร้านสะดวกซื้อ เช่น 7-Eleven CJ ร้านค้าใกล้บ้าน สัมภาษณ์ผู้ที่มีความรู้ทางด้านการขาย โดยถามว่ามีวิธีการหว่านล้อมลูกค้าอย่างไร และจัดวางสินค้าอย่างไรให้น่าสนใจ เชิญผู้ที่มีความรู้ทางการขายในประเด็น 1. การตั้งราคาให้น่าสนใจ 2. การจัดวางสินค้าอย่างไรให้แปลกใหม่น่าซื้อ 3. ควรมีลวดลายอย่างไรหรือไม่ในการตกแต่งร้านให้กับสินค้า สังเกตการจัดวางสินค้าในร้านต่างๆ ศึกษาว่าควรจัดวางสินค้าที่ลูกค้าสนใจและไม่สนใจอย่างไรให้ดูเหมาะสมค่ะ
หันหน้าทางนี้หันหน้าทางนี้
หลักการนะคะ สอบถามผู้ขายและผู้ซื้อรวบรวมข้อมูลและนำมาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับการจัดวางสินค้าผลิตภัณฑ์รังนกเห็ดค่ะ แผนการทำงานนะคะ 1. วางแผนการทำงานโดยแบ่งได้ 3 หน้าที่โดยใช้เวลา 1 วันค่ะ 2. ทำหน้าที่ 3 อย่างได้แก่ 1. วางแผนการสัมภาษณ์เกี่ยวกับการวางขาย 2. วางแผนการออกแบบการวางแผนการออกแบบ 3. การหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ เพื่อเสริมข้อ 2 ใช้เวลาในการปฏิบัติงาน 2 สัปดาห์ค่ะ ข้อ 3. นำข้อมูลมาเรียบเรียงให้ถูกต้องใช้เวลา 1 สัปดาห์ค่ะ ข้อ 4 นำเสนอข้อมูลค่ะ เทคนิคการจัดวางสินค้านะคะ 1. จุดที่เด่นที่สุดของชั้นวางสินค้าก็คือระดับสายตาของลูกค้า เช่น ถ้าเป็นระดับสายตาที่ต้องการขายให้เด็กเล็กก็สามารถเลือกสินค้าเองได้ ก็น่าจะอยู่ระหว่างสายตาของผู้ใหญ่ลงไปค่ะ ข้อ 2 จัดแบ่งพื้นที่ให้สินค้าวางโชว์อยู่ในชั้นวางสินค้าให้เหมาะสมกับยอดขายที่คาดว่าจะขายได้ และตามอัตราผลกำไรที่จะได้รับโดยรวมด้วยค่ะ ข้อ 3 สินค้าควรจะมีให้เห็นเพื่อขายอยู่บนชั้นวางสินค้าตลอดเวลาเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการขายค่ะ
ข้อ 4 นะคะ กรณีที่สินค้าขาดหายไป จงอย่าเอาสินค้าอื่นเลื่อนมาแทนที่ เนื่องจากจะทำให้ลืมได้ว่าบริเวณนั้นสินค้าได้ขาดหายไป และจะต้องรีบนำมาเติมให้เต็มพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้โดยเร็วที่สุด ข้อ 5 ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายหรือสลับที่กันกับสินค้าตัวอื่น ควรจะต้องมีการปรึกษาหารือร่วมกันระหว่างทางฝ่ายจัดซื้อ และทางหน้าร้านก่อน จึงจะทำการจัดการย้ายจุดได้ ข้อ 6 นะคะ ควรมีการปรับปรุงการจัดวางสินค้าบนชั้นวางสินค้าใหม่ในทุกๆ 3 เดือน เพื่อคอย สอดส่องดูว่าผลการดำเนินงานหรือยอดขายและกำไรต่อพื้นที่การขายของสินค้าแต่ละตัวนั้นเหมาะสมอยู่หรือไม่ และข้อ 7 การเติมสินค้าบนชั้นวางสินค้าให้น่าสนใจ เอ๊ะ ไม่ใช่ค่ะโทษค่ะ ข้อ 7 การเติมสินค้าบนชั้นวางสินค้าให้นำสินค้าเก่าที่มีอยู่ ยกยอดออกมาให้หมดก่อนแล้วจึงเติมสินค้าใหม่จากด้านหลังมา ทางนี้จะช่วยในการบริหารสินค้าที่นำมาจัดวาง จำหน่าย ไม่ให้มีสินค้าเก่าเหลืออยู่ในชั้นวางสินค้านานจนเกินไป 8 ควรติดป้ายชื่อขนาดบรรจุและราคาสินค้าทุกชนิดไว้ที่ขอบของชั้นวางสินค้า เพื่อให้ลูกค้าสามารถตรวจสอบและเช็คได้ตลอดเวลา ข้อ 9 ชั้นวางสินค้าไม่ควรมีฝุ่นละอองจับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชั้นวางสินค้าหรือที่ตัวสินค้าก็ตาม
การเรียนรู้ของเรานะคะ ได้เรียนรู้การรวบรวมหรือสอบถามความคิดเห็นของผู้บริโภคที่ต้องการ สินค้าและการบริโภคอย่างไร ข้อ 2 ได้เรียนรู้ว่าเมื่อความคิดเห็นของผู้บริโภคแตกต่างกันควรทำอย่างไรให้ปรับเปลี่ยนเข้ากันได้โดยไม่มีผลกระทบ ข้อ 3 ได้เรียนรู้การตั้งราคาสินค้าที่เหมาะสมกับผู้ซื้อสินค้าทุกประเภท และสินค้าที่มีคุณภาพที่เหมาะสมกับราคาค่ะ
จบแล้วเหรอครับ
จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส้มใช่ไหมลูก
ส้มครับ
ส้ม
นักมวยนะอาจารย์นักมวย
ฮะ
นักมวยใช่ปะ
ใครเป็นนักมวย
เราเล่นอ๋อคนนู้นโอ้จำผิด
โอ้ ส้มแล้วก็อะไรนะลูก
มินนี่
มินี่
มีมี่
มีมี่แล้วก็อะไรลูก ลิลลี่ ขวัญลี่ อ่ะครูขวัญใช่ไหมลูกฝัน ฝันไปอย่างเงี้ยใช่ไหม โอเครักคือฝันไป อ่ะ ทั้งสามคนนะลูกอ่ะมา พร้อมยัง ครูขอชมก่อนครูขอชมอันหนึ่งครูชอบ ส้ม เนาะ ในการ present งานน่ะลูก ทำไมตัวอย่างนะลูกลูกๆทุกคนดูนะลูกคือเพื่อนมีวิธีการ present คือน้ำเสียงอ่ะครูชอบมากเลยเมื่อกี้ครูยังคุยกับพี่แนวเลยว่า เอ้ยครูหาเด็กในการ present งานแบบนี้มานานละ
น้ำเสียงไงครับอาจารย์ครับ
น้ำเสียงที่แบบมัน alert อ่ะ
alert คืออะไรครับคุณครูครับ
เดี๋ยวนะ
alert
หมายถึงว่าเดี๋ยวคือที่มันแบบปลุกชีวิตในการฟังอ่ะลูกมันมีชีวิตชีวาในการที่คุณจะได้ฟังน้ำเสียง
อ๋อ มันมีชีวิตชีวา อ่า
มันเป็นน้ำเสียงที่ชวนน่าติดตามฟังเนาะอ่ะลองดูนะคุณสมบัติข้อเด่นของหนูมากเลยนะลูกในทีมนี้นะลูก
ฟังคุณครูนะครับทุกคนฟังคุณครูนะครับมาฟังก่อนเร็ว
เออ เทคนิคการขายกำไรเต็มมือถูกไหมลูกครูถามนิดนึงว่าหนูลองดูซิหนูได้เทคนิคมาตั้งเยอะตั้งแยะเลยถูกไหมหนูได้มาได้ยังไงอะลูก ที่เมื่อกี้เทคนิค99เทคนิคหนูได้สัมภาษณ์เขาใช่ไหม
ไม่ได้สัมภาษณ์ค่ะค้นหาจากอินเทอร์เน็ตพอเวลาไปสัมภาษณ์มันก็ตรงกันก็เลยไม่มีการเพิ่มเติมก็เอามาแค่9ข้อค่ะ
โอเคแสดงว่าตอนนี้หนูสัมภาษณ์รวบรวมมาทั้งหมดได้9ข้อถูกไหมถูกไหมลูก
ค่ะ
อ่ะ
ตอนแรกไปสัมภาษณ์แล้วแต่ว่า มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยกำลังออกแบบอยู่ค่ะมันยังไม่เสร็จก็เลยไม่ได้มานำเสนอ
กำลัง อ๋อแต่หนูกำลังจะออกแบบแบบสัมภาษณ์ด้วยไหมลูก
ค่ะ
ออกแบบแบบสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ออกแบบใหม่ใช่ไหมแบบนี้ หมายความว่าอย่างนี้ใช่ไหมลูก หมายความว่าตอนนี้เนี่ยตอนแรกหนูไปสัมภาษณ์จากร้านสะดวกซื้อถูกปะข้อมูลหนึ่งถูกไหมข้อมูลอีกส่วนหนึ่งหนูไปหาจากอินเทอร์เน็ตมาถูกไหมลูกและอันไหนตรงกันหนูก็เอาอันนั้นมาใส่ใช่ไหม ใช่ปะ แล้วได้เป็น9เทคนิคนี้ใช่ไหมลูกนะ คุณแนะนำนิดนึงว่ากระบวนการหนูอะตรงนี้ต้องเขียนละเอียดนิดนึง สิ่งที่ครูอยากได้ลองดูเทคนิคที่หนูบอกมา เทคนิคที่หนึ่งคืออะไรลูก
ระดับสายตาของลูกค้าค่ะการจัดสินค้า
อ่ะ ลองเปิดสิลูกลองเปิดให้เพื่อนดูด้วยนะลูก เปิดขยายเลยลูกขยายเลยลูก เพื่อนๆดูนะหนูดูด้วยนะลูกครูอยากได้หนูทำตอนนี้หนูงานหนูยังไม่เสร็จถูกไหม ครูแนะนำนิดนึงนะอันนี้ถ้าแนะนำก่อนหนูไปทำอะไรคือจุดเด่นที่สุดของชั้นวางสินค้าคือระดับสายตาของลูกค้า ถูกไหมลูกครูอยากให้หนูเก็บข้อมูล มากกว่านี้เช่น จากที่ไปสัมภาษณ์ร้าน20ล้านพบว่าเห็นไหมมีข้อมูลเชิงคุณภาพเชิงปริมาณแล้วพบว่า สินค้า ที่เป็นที่ต้องการหรือค้าขายได้อยู่ระดับสายตาหนูเก็บข้อมูลนี้มาให้เป็นหลักวิทยาศาสตร์ เนี่ยเก็บข้อมูลมาให้ครูหน่อยได้ไหม เนาะอันนี้ เนาะและที่สายตาตรงนี้ราคาแพงไหมมันควรจะเป็นสินค้าอะไรที่วางตรงระดับสายตา ข้อมูลจริงๆที่หนูไปเก็บจากร้านสะดวกซื้อหนูแพนหนูวางแผนจะไปเก็บข้อมูลจากร้านสะดวกซื้อไหมลูก สักกี่ร้านนะลูก วางไว้ วางแผนไว้กี่ร้าน
15 ล้าน
15ร้านแถวแถวโรงเรียนไหมคะ
ค่ะ
แถวแถวโรง
ก็จะมีเซเว่นซีเจร้านค้าค่ะ
โอเค พี่มีอื่นไหม
ตอนนี้ในการทำโครงงานถึงขั้นตอน ไหนบ้างแล้วคะ
การออกแบบสอบถามค่ะ
การออกแบบสอบถามนี่คือเริ่มแล้วหรือว่ากำลังทำอยู่เอ่ย
เริ่มแล้วค่ะแต่ผิดพลาดก็เลยกำลังทำใหม่อยู่ค่ะ
ผิดพลาดตรงไหนอะคะ ยังไงหนูถึงบอกว่าเอ้ยมันผิดพลาดต้องทำใหม่ รู้ได้ยังไง
มันยังไงอะลูกที่เรียกว่าผิดพลาด
เพราะว่าส่วนมากคนเขาจะไม่ค่อยแบบว่าใส่ใจเรื่องกับเวลามีคนมาสอบถามอะไรเงี้ยเขาก็จะตอบไม่ค่อยตรงกับคำถามที่เราถามเขา
อธิบาย
ก็ พยายามทำให้มันแบบว่าตอบง่ายที่สุด
แสดงว่าหนูเคยเอาแบบสอบถามเนี้ยไปถามมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเขาส่วนใหญ่เขาบอกว่าไงไม่อยากตอบหรือว่า ยังไงเอ่ย
ไม่ใช่หรอกค่ะไอ้ที่เขาตอบมาบางทีมัน ไม่ค่อยตรงกับที่เราอยากรู้อะค่ะ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะหนูอยากรู้อะไรแล้วหนูถามแล้วเขาตอบยังไงเอ่ย จะได้รู้ไงว่าเออเราจะได้ทำยังไง
จะได้รู้ ครูอยากจะรู้เหมือนกันลูก
คำถามอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
เพราะ
ก็คือที่หนูบอกว่าคำถามแบบคำถามเดิมอะค่ะตอบไปแล้วคนที่ตอบคำถามเนี่ยตอบไม่ตรงกับที่หนูต้องการแล้วหนูก็เลยว่าเอ้ยต้องไปออกแบบสอบถามใหม่ดีกว่าก็เลยอยากถามว่ายกตัวอย่างคำถามซิที่หนูถามไปแล้วเขาตอบเนี่ยเขาตอบไม่ตรงคำถามเนี่ยหนูถามว่าอะไรแล้วเขาตอบว่าอะไร
เข้าใจคำถามไหมคะ เข้าใจไหม หนูไปที่ไหนมาแล้วบ้างคะที่เคยลองไป
ไปตรงเซเว่นนะคะ
เซเว่นอะสมมติพี่เป็นพนักงานเซเว่นหนูเข้ามาตื้อดืนขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะถามพี่สิ
หนูถามพี่ยังไงลูกที่หนูจะได้ข้อมูลหนูถามพี่ว่าไงคะ
ก็อย่างเช่นหนูถามไปสี่ข้อเขาก็ตอบมาแค่อะไรอะ สองข้อเองส่วนข้อที่เหลือเขาก็ ไม่ค่อยรู้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาตอบไม่รู้เหมือนกันอย่างเงี้ยเหรอคะ ขอสักคำถามหนึ่งได้ไหมพี่อยากตอบ
สมมติหนูเดินเข้าไปที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วลูกหนูพี่ก็เป็นพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นหนูจะถามพี่เขาไงลูก
เข้ามา รับอะไรดีคะ ทำอะไรกันคะลูก ถามเลยเนี่ยพี่เป็นพนักงานเซเว่น
เดี๋ยวเดี๋ยวครูน่าสนใจมากเลยการถอนหายใจครั้งนี้เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญมากมันเป็นยังไงลูกมันรู้สึกยังไงฮะมันรู้สึกไงมินี่มิมิมิมี่
ตื่นเต้นแล้วแข่งมวยอะค่ะ
อะไรนะตื่นเต้นเราแข่งหัว
ตื่นเต้นกว่าแข่งมวย
ตื่นเต้นเราเอออยากมันตื่นเต้นไงลูกมันเป็นไงเหรอรู้สึกไง หนูตอบไม่ถูก เออจดไว้ก่อนเนาะมันตื่นเต้นเหรอลูกที่มันตอบไม่ถูกมันเป็นยังไงเหรอลูกอธิบายส้มอธิบายให้ครูฟังได้ไหมมิมี่อธิบายให้ครูฟังได้ไหมลูก
อธิบายความรู้สึก
ความรู้สึกตอนนี้หนูรู้สึกยังไง ตื่นเต้นจนปวดท้อง มันมวนท้องมันปั่นป่วนเลยใช่ไหม โอเคโอเคโอเคครูจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้เนาะเนาะขอบคุณมากขอบคุณมากลูกขอบคุณจริง ครับ ต้องตื่นเต้น